จำไว้ว่า คุณจงจำไว้ว่าจักรวาล ไม่ได้สนใจว่าคุณจะ ร้องขออะไร แต่จักรวาลจะตอบสนองกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสั่นสะเทือน ที่คุณสั่นสะเทือนถึงแรงปรารถนาที่คุณ confirm สิ่งที่คุณรู้สึก จักรวาลจะตอบสนองกับทุกสิ่งที่คุณโฟกัสกับมันจักรวาลจะตอบสนองกับทุกสิ่งที่คุณ action กับมันจักรวาลจะตอบสนองทุกสิ่ง ที่คุณสั่นสะเทือนออกมาในรูปแบบของความคิดในรูปแบบของพลังงานในรูปแบบของการกระทำในรูปแบบของความรู้สึกในรูปแบบของหัวใจและในรูปแบบของจิตวิญญาณ ที่มันกำลังลุกโชนจากความหลับไหลจักรวาลจะตอบสนองกับคุณ ในกระบวนการของความสำเร็จในกระบวนการของความมหัศจรรย์โปรดจงรู้เถอะว่า สสาร ฝุ่นธุลี และสรรพสิ่งทั้งหมดหล่อหลอมจาก ฝุ่นธุลี และความมหัศจรรย์ของชีวิตจะถูกค้นพบขึ้นเมื่อถูกปลุก จากการตื่นขึ้นมาของจิตของพลังงานที่อยู่เหนือ ความเป็นสสาร พลังงานที่ตื่นขึ้นมาจาก ความจริงที่มันได้รู้ว่ามันคือผู้สร้างมันคือ creator มันคือแหล่ง พลังงานแห่งต้นกำเนิดมันคือตัวคุณ เราทุกคนคือสิ่งนี้ และสิ่งนี้ และสิ่งนี้ ก็คือตัวคุณ อย่า พลาด โอกาสสำคัญ ในการ reboot ในการ ascension ในการก้าวข้ามช่วงเวลาแห่งวิกฤตโลกไปสู่ ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดไปสู่ supernatural ไปสู่ทางเลือกใหม่ของมนุษย์ที่กำลังค้นพบพระเจ้าหรือค้นพบความสุดยอดในตัวเองนี่คือ การเผชิญ หน้าครั้งสำคัญของมนุษยชาติกับโลกใหม่ที่เราทุกคน หลีกเลี่ยงไม่ได้และมันกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และชีวิตของผม รวมทั้งชีวิตของพวกเราทุกคน บนโลกใบนี้คุณเท่านั้นที่ จะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดและพิสูจน์ โชคชะตาชีวิตของคุณ ด้วยการ สั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิต Good Vibration The Power of Good Vibration The Power of Feeling Good Feeling เพื่อคุณจะได้สั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จอย่างไม่มีขีดจำกัดเพราะคุณคือสิ่งนั้นและสิ่งนั้นคือคุณ Supernatural คือ คุณทุกคนคือสุดยอดมนุษย์คนที่กำลังลิขิตและกำหนดชะตาชีวิตของคุณ ด้วยตัว ของคุณเอง